สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับหมอนทองเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้หมอนก็มาปล่อยโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายของ Dtac ให้นะคะ อาจจะช้าไปนิดนึง แต่ก็นำมาฝากกับทุกๆคนนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะคะในเครือข่ายของ Dtac นะคะ ก็มีให้สองแบบนะคะ ทั้งโทรฟรีในเครือข่าย แล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ เรามาดูแพ็กเกจแรกกันเลยนะคะ ไม่รอช้านะ แพ็กเกจแรกความเร็วเน็ตอยู่ที่สองเมกนะคะ สองเมกะบิต เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ เริ่มต้นถูกมากนะคะ เพียงแค่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรหัสกดก็คือดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสองสองห้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ราคาที่แจ้งเป็นราคาที่รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแพ็กเกจที่สอง ความเร็วสองเมกะบิตเท่ากันนะคะ แต่ได้เพิ่มเข้ามาคือได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ นานครั้งละ สิบห้า นาที ทั้งวันคุณจะโทรกี่ครั้งก็ได้ แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยต้องไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ ราคารวมภาษีก็อยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ เดือนละนะคะ สองร้อย บาทรวมภาษี รหัสกดนะคะ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสี่ห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ ต่อไปแบบที่สามนะคะ ได้เน็ตความเร็ว สี่ เมกะบิตนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด อันนี้ไม่ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ จะได้เฉพาะในเครือข่ายของ Dtac เท่านั้น ราคาที่แจ้งรวมภาษีอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับรหัสกดก็คือ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าหนึ่งสี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ อันนี้เฉพาะโทรในเครือข่ายนะคะ แต่แบบที่สองได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ ความเร็วเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดอยู่ที่ สี่ เมกะบิตนะคะ ราคาเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมภาษีเรียบร้อยนะคะ รหัสกดก็คือดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสี่ห้าหนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ การใช้งานนี่จะต่ออายุให้อัตโนมัตินะคะ นาน หก เดือนนะคะ แล้วก็โทรฟรีนี่ก็คือนานครั้งละ สิบห้า นาทีนะคะ จะโทรกี่ครั้งก็ได้ แต่ต้องไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ ต่อไปเน็ตความเร็วสูงสุดนะคะ ความเร็ว สิบ เมกะบิตนะคะ เน็ตไม่จำกัดนะคะ ไม่ลดสปีด ราคาอยู่ที่หนึ่ง สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ รหัสกดก็คือดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าหนึ่งเจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ อันนี้จะได้โทรฟรีเฉพาะในเครือข่ายเท่านั้นนะคะ ถ้าโทรนอกเครือข่ายหรือว่าทุกเครือข่ายก็จะเพิ่มมาอีก ห้าสิบ บาท ก็คือเดือนละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ความเร็ว สิบ เมกะบิตนะคะ โทรฟรีทุกเครือข่าย นานครั้งละ สิบห้า นาทีนะคะ ความเร็วเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ รหัสกดก็คือดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสี่ห้าสองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ทุกแพ็กเกจทุกโปรโมชั่นราคาที่แจ้งเป็นราคาที่รวมภาษีนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองเลือกดูนะคะ มีทั้งแบบโทรฟรี แล้วก็ไม่เน้นโทร ก็เน็ตอย่างเดียวก็ถูกลงอีก ห้าสิบ บาท ใครชอบแบบไหนแพ็กเกจอะไรก็สามารถสมัครได้นะคะ สามารถสมัครได้ก็คือซิมใหม่แล้วก็ย้ายค่ายมา สำหรับซิมเก่าจะได้เป็นบางเบอร์นะคะ